ครับ ครับครับอาจารย์ครับ ครับมีโอกาส อาจารย์เริ่มต้นผมเลย เริ่มต้นผมเลย เด้อ 5:30กลับมา ไปพักกี่โมง เด้อ ได้เลย ถามเลยต่อ มานะ เราต้องบอได้ ต้องซอยกัน เราต้องซอยกัน ครับ
มานั่งฝึกอธิษฐานจิตนะโยมนะ นี่ นะนีโอ นะหมู่บ้าน นีโอโกเด้นนีโอ นะโกเด้นนีโอโคราชนำทองคำมาถวายสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุนะ
นี่เดี๋ยวเข้าพิธี เดี๋ยวรอเขาจะมีพิธีเนี่ยตอนที่หล่อมาแล้วก็สวด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อย่างนั้น
ขันครูเนี่ยเขาทำยังไงท่านหลวงพี่
ขันครูบูชาแล้วมาหาที่นั่งได้เลย
มหาตั้ม บูชาเอากลับไปบ้านด้วยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเสริมลาภวาสนาบารมีเนี่ย
99 บาทรีบเลยโยมเหลือเท่าไหร่นะ เหลือ อ๋อยังมีอยู่นะฮะ
ค่ะ
อ้าวแล้วโยมได้ทุกคนโยมขันครูบูชาครู มีไอ้ไข่ด้วย
มอบให้
ซื้อหวย รวยกันไม่เลิก ใส่นี่ก่อน จ้าสาธุ อนุโมทามิ อ้าวตอนนี้มาที่หน้าโยมใครคิดว่าดวงชะตาไม่ดี เอามาบูชากันนะ สาธุนะโมพุทธายะลูกหลานจักรพรรดิก็มา เดี๋ยวในช่วงแผ่นทองก่อนนะ อะไรนะจ๊ะ เก้าอี้ไม่มีนี่นั่งนั่นก็ได้นั่งข้างหน้าเลย จ้า จองข้างหน้าเลย
สาธุนะโยมพี่ชายโมทนาสาธุนายกศิลวิทย์ไทยมณีขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ที่นั่งมี
นั่งข้างหน้าเลย
โมทนาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะหาที่นั่ง
นะอนุโมทนากับญาติธรรมที่กำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
สาธุนะเดี๋ยวโยมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะทำพิธีนะเดี๋ยวก่อนโยมเชิญหาที่นั่งก่อนนะทำพิธีละ
นะ ก็ ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก็ดู
ก็ เป็นการบวงสรวงขอพรเทพยดา ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดพระนารายณ์มหาราช
ครับ
วรวิหารแห่งนี้
ครับ
ซึ่งอยู่ภายใต้ร่มบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมวรนายกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 และเจ้าอาวาสพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ซึ่งพระอาจารย์ต่อนั้นแสดงกตัญญูตาคุณบูชาพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยการอุปถากถวายค่าพยาบาลรักษา และช่วยทำนุบำรุงอารามแห่งนี้ และสร้างมหาทานบารมีนำคณะศิษยานุศิษย์ประกอบพิธีมงคลเททองหล่อหลวงปู่ทวด ปางอุ้มบาทประทานพรและถือไม้เท้าหัวพญานาคการนี้คือการเวลา
คุณชัชวาลวงจร
พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะตาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวรังกันทัง สีวลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวรังกันทัง สีวลีจะมหาเท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆปูเชมิ นะโม พุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปู เช มิ โพธิยา โม เลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห ติชยโสชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก เส เส เวโป คะเร อภิเส เกสะ พพุทธานังอาคาปะโต ปะโคติสุตาชาตังสุปังคลังสุปัง ตังสุ ติตังสุขโน โห โต จะสุเยทังรัมมจา ปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปเน ติเตปทากินังปทากินังนิกาตวานรมาตาเท ปา ทา กิเน ทุกประการเถิด เพียงรวย อย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุกนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวไม่รวย อย่าเพิ่งลุก ตอนนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวรนายกได้เมตตาโปรยข้าวตอกดอกไม้ยังมณฑลพิธีบวงสรวงซึ่งพระเดชพระคุณได้เมตตาอย่างยิ่งโยมประนมมือไว้ในขณะที่องค์ประธาน
นักปีพาทย์บรรเลงสาธุการ
กำลัง โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสัพพะสิริมงคลให้แก่ตัวญาติโยมทุกทุกคนทุกทุกท่าน ในมณฑลพิธีนี้พนมมือไว้โยมพนมมือส่งพระเดชพระคุณไปต่อยันโตนะ มาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยจนะสตสหสานิพุทธชาลปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยจนะสตสหสานิปัตเตกาพุทธกาลปริเขเต รักกันตัวสุนัขขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอานันตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตตาสานิปัจเจกพุทธปาลปริเตเต รักกันตุสุรักกันตุ
ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรังขังพันธามิสัพพะโสสัพเพธัมมาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรังขังพันธามิสัพพะโสสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรังขังพันธามิสัพพะโสสัพเพเทวาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรังขังพันธา มิสัพพะโส เพียงรวยรวยทุกท่าน
สาธุเดี๋ยวได้กลับ นะหลวงพ่อคูณกราบนิมนต์หลวงพ่อคูณเมตตาเป็นองค์ดับเทียนชัยซะก่อนที่จะถวายนะจตุปัจจัยไทยธรรมกับเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะโยมตั้งใจดีพิธีดับเทียนชัยเนี่ยจะดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยนะ สาธุโยมอย่าเพิ่งดึงสายสิญจน์นะเพราะว่ายังไม่ได้ให้พรต้องคล้องไว้เหมือนเดิมเพราะพรยังไม่ครบ นะใครดึงแล้วให้มัดใหม่นะ โมทนาสาธุนิติตังติยังมหาประกาศสิทธิเศรษฐีมหาเศรษฐีเพียบอ้าวเฮงเฮงรวยรวยเหลือกินเหลือใช้นะ นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเณรเมตตาดับเทียนชัยครับดับเทียนชัยเมตตาพระเดชพระเณรนะ นิมนต์พระเณรตรงกลางนะ นาทิเม สารนัง ยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเจ นะ ตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณัง